สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเด้อ <laughs> หยอยน้อย Channel วันนี้มานามานาไปหามาหาหนู ว่าจะไปยิงหนูจะคืออยู่บนละนี่ นี่ครับที่นาโอ้อุดมสมบูรณ์ กับบรรยากาศอยู่นานะครับตอนนี้ รอดูกันว่าเราจะได้ไหมวันนี้ โอเคครับผม ไปกันปวด <laughs> กำลังเฮ็ดทางในทางทางมายิงหนู เพราะว่ามันว่าหนูหลายคนว่า หาเบิ่งกัน <laughs> สิได้อยู่ว่าตอนแรกดิ เฮ็ดทางก่อนเฮ็ดทางก่อนเพิ่นนะ นี่แหล้วเพิ่น <laughs> เอ้ยเพื่อนนี่นะ ฮะเฮ็ดทางบ่ ฮะ
โอ้ยทางหนูเนาะ
<laughs> เขาแขกเขาแขกมาอะไรได้หนูเนาะโอ้ตาย
ไม่ได้แล้ว หนูนี่ค่อยได้ให้คัก
เพิ่นว่าหนูหนูเป็นขั้วเพิ่นว่านะ จักหรอก
หนูแหละ
<laughs> โอ้ยยิงสองข้างทางไงได้เพิ่นว่าได้
นี่แหละเฮียนหนูแทงเบิ้ลเลย
อ้อยเข้าบ่พอเลยจังเลย อ้อยเข้าเนาะ
ห้อยก็ใส่เข่าอะไรเฮ็ดเรื่อง
บ่ได้สั้นต่อบ่
บอกว่า
บ่เนาะอ้อยเข้าเอาแม่นบ่ หาเบิ่งเนาะ
ย่างนี่ ค่อยแห้งใดแห้งดี มัน
อืม
มันเงียบแห้งมาก มาเฮาก็เอาเข่าใส่น้ำมันนี่เพื่อที่สิแวะให้ มันแปลนนะครับ
โอ้เพิ่นวางโครงการเพิ่นไว้
อืมเพราะว่ามัน เฮ็ดหลายหม่อง แล้วเฮ้ย โอ้ไปเอาจกเสียนะได้เลย เนาะแต่อีกก็ยัง ที่ใส่อยู่
จก
พยายามคอยที่สุดเด้
<laughs> ย่องเอาพุ่นแหล้วเนาะก็จ้องก้องจ้องพุ่นเลยบ่
เพราะว่าจุดที่หมายแต่ละหม่องนี่ เด้อ
พุ่น
เจ้าเขามาวางไว้นี่จังซี่นี่ อาศัยว่ามาเข้ามานี่ก็ ถ้ามันบ่มีนั่นนี่มันก็
นี่โอ้ยนายพราน
ก็ช่วงที่นะ
<laughs> นี่เลยดอ
แบบนี้ก็
<laughs> เข้าท่า
มาใส่ทางนี้พร้อมนี่
คือแท้ไกลๆเนี่ย
มันมาและละทั้งผลหัน
เพิ่นใดละไปหาเอา เขาไปอ้อยเพิ่นอ้อยมึงมันนายพรานนี่ เอาจักมอง
อืม มันเปลี่ยนบ่ได้ได้นะมึงมันนั่งเก็บเลย
อืม
มากลางคืนมัน
นี่แหละ
มันสิมีอยู่ ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มขึ้นไป
อืม
ก็สามทุ่มสี่ทุ่มบัดนี้ขอนแจ้งบัดนี้
เดี๋ยว หนูสิอ้อนะ
เออนู่นน่ะ
เขาแจ้งกับตีซี่บ่
คนที่แจ้งกับผู้แล้วทีหนึ่งที่สอง ช่วงนั้นหนูสิออก อย่าลืมเลย
อือ
มาฮอดนี่นี่
ตัวนี้ละ
มาฮอดนี่มัน เขาเบิ่งกลางเว้น กับกลางคืนมันบ่คือกันได้
อืม <laughs>
นี่บ่นี่ กันกลางคืนนี่คนไฟเฮาถึกมันสิดำคุ้มมุมตามแดงจึงคืนแล้วหนูนะ
มา
เฮาเน่ไปที่รุ่น ต้องให้ไปซ่อม
เอาพ่อแล้วแล้วถ้าหนูมันไปกินก็คือหนูมันจะตกลงไปอย่างเงี้ยฮะที่พ่อขุดเราดักยังไงอะพ่อ
ไม่ใช่มันก็ มันมันจะไป นั่ง กินเก็บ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 เลยหนู
อ่า ไม่แล้วเราจะดักมันยังไงอะเรามามันก็วิ่งหนีแล้วเดี๋ยวพ่อ
มันไม่หนีเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้นั่นเนาะเราไม่ได้เราแต่งทางนี่ได้นี่มันไม่ได้มีเสียงเนาะ
อ๋อ
ยิ่งเดินเบาย่องที่ไรวิ่ง
อ๋อพอเราย่องเบาๆพอมันกินอยู่เราก็ยิงเลยอย่างเงี้ยครับ
เออ มันเห็น
อ๋อ
เพราะว่ามามันก็เห็นเลยเพราะว่ามันไม่ได้ยากหรอก กลางคืนมันจะ
นี่
นอกจากเราจะไปเดินไป โว้ยมันไม่ หมดเลยล่ะหมด
<laughs>
<laughs>
มันต้องยิ่งเบาเท่าไหร่ไปยิ่งนั่น
นี่นายพราน ว่างไปว่างเสื้ออันกระโถยฮะไอ้นะฮะไหมนะมึง มันทันยิงเลย เออ
ง่าย
ในการในการนั่นแหละ แจ๋วนายพราน นั่น เพราะว่าหนูคั่วเด้อเพราะว่านายพรานว่า เออ
นางเขาเมาเพราะว่าหนู หนูคน คนบ่ได้รบกวนมันน่ะนะ
ครับ
มันจะวิ่งไงเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อีกอยู่พี่อยู่
เมื่อไรบอนี้ได้จักจักอันนี้ โอ้ยคือแถมมันสิบสอง
บ่แล้วใส่น้ำมันนี่เลยถ้ามันมาทางใดก็มันหลายตัวมันแยกกันมาเนาะ อืมอืม อืมพี่บอกนี่ เราดักเลยนี่
ควร
ทางมันนี่ นั่ง
นี่ ปั๊บนายพราน เดี๋ยวเห็นนะ เอา
ไปเอาเดี๋ยวนี่มันก็เห็นอยู่ตัวนี่
เห็นเนี่ย
เออนี่ หนึ่งหนึ่งหันชุดนี่ก็มานี่ เดินย่อมมากเลย
ไปทางเลยก้อนบัดนี้หายำยิง
เอาเขามานี่ก็ได้นี่ไปเอา
ฮะ
เดี๋ยวไปเอามาหมายไว้นะ มาห้อนี่เขาก็ย่างมานี่ก็ มายืนจึกโดด ดัก บางเทื่อมันกับบ่ทันได้กินเขามันก็สิขวด
อืม
บางเทื่อมันห้องอู้อู้อู้เขาพยายามเบิ่ง โอ้ยแสงตามันก็เห็นแล้วเขาหนูใหญ่มันก็ตาเขาก็ผม
<laughs>
มันก็กิน
โอ้ยไหนผ่าน
คนเขาว่าบ่มีหนูบ่บ่มีเขาบอก หนูที่ใดที่มีนะหันก็
<laughs>
มันมาขวดกินเมื่อคืน
นั่นแล้ว เออสามโมงก็พอแล้วนะ
ดูยังไงอะดูว่ากินไปแล้วก็จะมีเศษอย่างเงี้ย
เนาะ ก็มาจังหันแล้ว มาแต่นี่แล้วนี่
โอเค เดี๋ยว ท้าเบิ้งอีกตอนแรกครับเดี๋ยวให้ได้พานบรรหารเลาะหาซะก่อนตอนนี้ได้สามปองละ จำไว้นะเฮา
การบ้าพัด เดี๋ยวเพิ่มเอาสามกอง
หนูก็ไม่ได้แห้ววันนี้แห้วแห้ว <laughs> นั่งผิงไฟดีกว่าต้ม
ต้องกินโกฟี
<laughs>
กินโกฟีเข้มๆดีกว่าเช้านี้
เป็นไงบ้างพี่
โอ้ยสนุกมากครับ
ยิงหนูเป็นไง
ยิงหนูนี่คอยเอาใจช่วยอยู่บนบ้านอย่างเดียวเลย
<laughs> แห้วนะ
ไม่ได้มันลงไปเยอะเดี๋ยวหนูมันหนี
<laughs> หนีไปแล้วไม่ได้ <laughs> โอ้ทริปนี้ไม่ได้ครับวันนี้ทริปนี้ไม่มีสักแต้มเลยเดี๋ยวทริปหน้าว่าใหม่
เลย ผมแอบรออยู่บนบ้านอย่างเดียว เดี๋ยวทริปหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องมือ
<laughs> เปลี่ยนเครื่องมือพี่อาร์มบอกเปลี่ยนเครื่องมือ
เดี๋ยวทริปหน้าเปลี่ยนเครื่องมือ
โอเค
อะไรนะใช้บ่วง
ใช่ <laughs> ครับผมเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าแต่ทริปนี้ล่าหนู ฟาว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เอาเดี๋ยวทีแล้ว กับบรรยากาศ เอา เออ พอไหม
อ๋อครับ
แก้ว